สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิป random นะคะซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อที่ หลายๆคน ทักกันมานะคะ <laughs> ทักท้วงกันมา <laughs> นะอยากรู้นะคะว่าเขา คนนี้ พูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ พูดถึงคุณว่าอย่างไร พูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่าอย่างไรคนที่อยู่ในใจคุณนะคะรวมทั้งอาจจะเป็นคนที่คุณแอบรักคุณแอบชอบหรือเป็นคนที่ คุณ อยู่ในที่ทำงาน แล้วแบบเพิ่งจะได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเขามองคุณว่ายังไงเขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะอ่ะเนี่ยขออนุญาตเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะคะในส่วนนี้มันเป็นพลังงานที่ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเป็นภาพรวมเป็น random นะคะเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานนั้นดีไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะผู้อ่านไพ่คือผู้อ่านไพ่นะคะอาจจะมีภาษาที่ไม่ได้สละสลวยมากนะคะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่ากันแล้วก็ไม่เอา เรื่องราวผ่านหน้าไพ่เนี่ยไปคิดมากคิดเยอะกันนะคะแต่ก็อย่างที่โบบอกว่าถ้ามันเป็นพลังงานด้านดีก็ดึงดูดไปนะคะคอมเมนต์หัวใจ2ดวงค่ะเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีนะอย่าลืมเคาะหัวใจและอย่าลืมกด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะจ๊ะอ่ะขอดูหน่อยค่ะ พลังงานของคุณในที่นี้ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคุณมีพลังงานประมาณไหนคุณคือใคร นะคะคุณคือใคร คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมังกรได้นะคะ พลังงานเป็นพลังงานเป็น The Fool เนาะ มังกรได้นะคะ เป็นคนที่เกิดในราศีมังกรได้เมษสิงห์ธนูได้นะคะ มิถุนตุลกุม มิถุนตุลกุมมังกร พฤษภกัน จริงๆก็แอบเห็นหลายราศีเนาะแสดงว่าส่วนคนที่เข้ามาดูเนี่ย ก็ค่อนข้างหลากหลายแหละ ทีนี้มาฟังคำใบ้กัน คำใบ้ความเป็นตัวตนของคุณค่ะนะ หลายๆคนในที่นี้มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข1เยอะๆแล้วก็เลข5เยอะๆเช่นเกิดวันที่1นะคะเกิดวันที่1เกิดวันที่5 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ21 25 31นะคะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข1และเลข5เยอะๆนะคะ เป็นพลังงานของความเป็นผู้หญิงนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้ชายที่มี energy คล้ายๆผู้หญิงได้หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่มี energy ที่แบบว่าเป็นผู้หญิงจริงๆนะคะชอบดูแลคนมีความเป็นแม่สูงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ อันนี้เป็นคำใบ้นะคะคำใบ้ของคุณเนาะ มีคนที่ เพิ่งไป ทำศัลยกรรมมาหรืออาจจะไม่ถึงขั้นทำศัลยกรรมอาจจะ ทำสวยทำหล่อมาเช่นตัดผมใหม่ทำสีผมใหม่ หรือไปทำผมมาใหม่ไปต่อเล็บเติมขนตา ถ้าเป็นผู้ชายก็น่าจะไปดูแลตัวเองไปเข้าฟิตเนสเพิ่งไปซื้อคอร์สอะไรมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ หลายๆคนในที่นี้มีน้องหมาน้องแมวมีเลี้ยงน้องหมาน้องแมวน้องหมาน้องแมวคุณอาจจะเป็นตัวสีขาวได้สีดำได้สีเข้มแบบพวกสีน้ำตาลอะไรได้อย่างนี้ นะคะแล้วก็ โบเห็น ในรูปแบบมันมีอะไรที่เกี่ยวกับดอกไม้อะความเป็น The Fool มันก็มีดอกไม้ความเป็น Queen of Wands นะคะก็มีดอกไม้นะคะซึ่งในที่นี้อ่ะคุณอาจจะเพิ่งได้รับดอกไม้จากใครมาก็ได้เมื่อเร็วๆนี้นะคะหรืออาจจะหมายความว่าดอกไม้ที่บ้านของคุณมันเพิ่งบานดอกไม้เพิ่งบานนะปลูกมาตั้งนานแล้วทำไมดอกมันเพิ่งออกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยทำอาชีพข้าราชการนะคะเพราะว่ามันมีความเป็นนกอะนะมีความเป็นนกนึกถึงนกก็ต้องนึกถึงอะไรที่เกี่ยวกับพญาครุฑนะตาครุฑคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพราชการอะไรแบบนี้ก็ได้รวมทั้งบางผู้บางคนมีการแบบติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับหรืออาจจะขึ้นลงขึ้นศาลมาหมาดๆหรืออาจจะไปโรงพยาบาลไปอะไรที่เกี่ยวกับสถานที่ราชการมาเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะอ่ะคำใบ้สุดท้ายในที่นี้ หลายๆคน น้ำหนักตัวขึ้น น้ำหนักตัวขึ้นหลายๆคนน้ำหนักตัวขึ้น นะคะลองไปชั่งน้ำหนักดูก็ได้ นะ <laughs> นะขึ้นแบบขึ้นมาแบบ5โลเลยอะไรเงี้ย1-5 โลประมาณเนี้ยประมาณ 1-5 กิโล ไม่ขึ้นก็ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยลงแบบ แปลกใจน่าแปลกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะทีนี้เรามา ดูพลังงานของคู่กรณีของคุณกันบ้างนะคะที่คุณแบบคิดถึงถามถึงเขานะคะ คิดถึงแล้วก็ถามถึงเขาหรือพลังงานของคนที่ คุณอยากรู้แหละว่าเขาจะพูดถึงคุณยังไงนะคะคนคนนี้นะเขาคือใคร คนคนนี้10 ดาบเลยนะนอนซี่แงแก่เลยนะ ไม่เป็นผู้เป็นคนเลยนะ ต้องโดนแบกกันเลยนะ อ่ะหลายๆคนในที่นี้นะคะโบเห็นถึงความเป็นราศีมิถุนตุลกุม นะคะมีนกรกฎพิจิกพฤษภกันมังกร เช่นเดียวกัน นะ หนักๆไปที่ราศีมีนนะคะ แล้วก็บางผู้บางคนในที่นี้นะตัวเลขในชีวิตติดเลข1เลข0เลข8เยอะๆเช่นเกิดวันที่1นะคะ วันที่1วันที่8นะคะ10 11 12 13 14 15 16 17 19นะคะ 20 21 28 30 31 เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข1เลข0แล้วก็เลข8เยอะๆคนคนนี้เป็นคนที่ขยันค่ะ เป็นคนที่ขยันเป็นคนถ้าเกิดว่าได้ตั้งใจทำอะไรแล้วแบบตั้งใจทำจริงๆอะนะคะโฟกัสเรื่องเงินในหัวมีแต่เรื่องของการเงินคิดแต่เรื่องของการเงินคิดถึงแต่ผลประโยชน์และเรื่องของการเงินแล้วก็ใดๆแล้วนะคะ ก็จะ มีปัญหากับตัวเองก็เรื่องการเงินเช่นเดียวกันหรือก็อาจจะหมายความว่าเขาทำงานจนแบบไม่ได้ดูแลตัวเองจนทำให้สุขภาพร่างกายตัวเองแย่ทรุดโทรม ไม่โอเคเลยหน้าโทรมดูแก่โน่นนั่นนี่ต้องไปดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเหมือนพลังงานของเขาเหมือนเขาเองกำลัง พลาดนะเพิ่งพลาดโอกาสอะไรบางอย่างไปเพิ่งพลาดความสมบูรณ์ในชีวิตไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะอาจจะหมายถึงคุณก็ได้นะเขาพลาดมิตรภาพหรือความรู้สึกที่ดีๆจากคุณอะไรแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะหมายความว่าคนคนนี้เขาเพิ่งจะได้ไปแบบไปจ่ายอะไรมาไปเสียตังค่านู่นค่านี่อะไรแบบนี้มาก็ได้นะคะ ทีเนี้ยโบ คำใบ้ของเขาเนาะ บางคนเนี่ยในที่เนี้ยเหมือนเขา คำใบ้เนาะเขาตั้งใจทำงานเขาเพิ่งเริ่มต้น งานบางอย่างหรือเพิ่งทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร แล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นมา เมื่อเร็วๆนี้ คำใบ้ต่อมานะคะคนคนนี้อาจจะ รู้สึกดีกับใครคนหนึ่ง พลาดโอกาสจากคนคนหนึ่งแล้วไปให้โอกาสอีกคนหนึ่ง โบไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรอะนะแต่ว่าเหมือนมันเห็นในลักษณะนี้ชอบใส่เสื้อนะคนคนนี้เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อสีดำใส่เสื้อสีดำสีขาวสีน้ำตาล เขาดูเป็นคนมึนๆไหมเขาดูเป็นคนแบบมึนๆอึนๆดูแบบ ไร้ซึ่งความรู้สึกอะไรแบบเนี้ย หน้าเป็นคนหน้าเดียวอะไม่ค่อยยิ้มแย้มนะคะแบบนี้ก็ได้อันนี้เป็นคำใบ้ได้ไหมอะคำใบ้เนาะ ประมาณนี้อะทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่า เข้าเรื่องกันเลยว่าเขาพูดถึงคุณ กับคนอื่นว่ายังไงนะ เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ คนคนนี้เขาพูดถึงคุณยังไง เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังยังไงเนาะ คนคนนี้เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังยังไง เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังยังไงอ่ะ โอ้โห อ่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะ คุณเป็นของเขาแล้ว <chuckles> มันขึ้นแบบนี้จริงๆอ่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นของเขาแล้ว หรืออาจจะหมายความว่า <coughs> ขออภัยค่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะ คุณเป็นของเขาแล้ว เนี่ยมัน ทำไมพอเปิดไพ่มาแล้วโบต้องพูดคำนี้ก็ไม่รู้ แต่ว่าโบเห็นแบบหน้าไพ่มันเป็นในลักษณะเนี้ย เดี๋ยวขอเปิดให้หมดแล้วเดี๋ยวพูดทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ แล้วทำไมโบต้องมากองไพ่อยู่ตรงนี้ด้วยไม่เข้าใจ ที่มีตั้งเยอะนะ เริ่มทะเลาะกับตัวเองแล้วเห็นไหม พอดึกมาก็ทะเลาะกับตัวเองละ <chuckles> จริงแหละ ใช่ อ่ะ สิ่งที่เขาแบบ เขาพูด เรื่องคุณให้คนอื่นฟังก็คือเหมือนเขา คุณเป็นของเขาแล้ว หรืออาจจะอีกในนึงนะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ในลักษณะเนี้ย เป็นแค่คนแบบแอบชอบกันนะ เขามองว่า คุณเป็นคนที่เขาอยากได้ คุณเป็นคนที่เขาแบบ เขาอยากได้เป็นเจ้าของ แล้วก็เหมือนเขาบอกกับคนอื่นแหละว่า เขาอะพยายามที่จะไม่ได้คิดถึงเรื่องคุณแล้วนะ แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้สักที มันทำไม่ได้สักที คุณเป็นคนที่ เขาอยากแบบ เขา สิ่งที่เขาบอกกับคนอื่นเนาะ เขาบอกเชิงที่ว่า เวลาเขาทำอะไรอ่ะ เขา อยากทำเพื่อคุณ เขาอยากทำเพื่อคุณ เขาอยากช่วยเหลือคุณ เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากทำเพื่อคุณ เขาอยากประสบความสำเร็จให้คุณเห็น เขาอยากแสดงออกให้คุณเห็นเหมือนกันว่า เขาแบบ เขาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากได้คุณ เขาอยากได้คุณให้คุณเป็นของเขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แบบเหมือนแบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบ กลับมามีชีวิตชีวา อยากจะแบบว่า อยากมาดูแลใครคนใดคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นต้องเป็นคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่เฮ้ยคบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วแบบเอ้ยคนอื่นรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่แบบเขาไปคุยอ่ะเขาก็คงแบบบอกประมาณว่าคุณอ่ะเป็นของเขาแล้วนะ เนี่ยคนเนี้ยของฉันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวแบบคนอื่นแบบมาแย่งกลัวคนอื่นแบบเฮ้ยมาจีบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะคนคนนี้เป็นของฉันแล้วนะคนคนนี้เป็นของฉันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะกลัวคนอื่นแบบกลัวคนอื่นจะมาแย่งไปเหมือนเป็นการแบบบอกคนอื่นบอกเหมือนบอกคนอื่นให้รู้ว่าเนี่ยคุณเนี่ยคือคนของเขานะ คุณคือคนของเขานะ อย่าแบบ จะได้รู้ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบ ถ้าจะให้มองอีกมุมนึงนะถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่แอบชอบกัน เขาก็จะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาชอบคุณเขาก็คงบอกกับคุณว่าเขาชอบคุณอย่าเพิ่งแบบ ไม่อยากให้คนอื่นแบบ เหมือนเป็นการสื่อสารเชิงแบบกันท่าไม่อยากให้คนอื่นแบบเข้า มาหาคุณเยอะ นะ ทีนี้ ไม่ต้องเปิดต่อแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องเปิดต่อแล้วมั้ง แล้ว จริงๆแล้วคนคนนี้เขาคิดกับคุณยังไงล่ะ ทำไมเขาอยู่ๆแบบเขาไปพูดหรือไปบอกอย่างนี้กับคนอื่น เนาะ ทำไมเขาพูดแบบนี้กับคนอื่นทำไมเขาไปบอกแบบนี้กับคนอื่น เขาคิดกับคุณยังไงคะ เขาคิดกับคุณยังไง ไพ่ใบแรกเลยนะ เขาหวงไงเขาหึงเขาหวงไง ไพ่6ถ้วยเห็นไหม10เหรียญ ชัดแหละค่ะชัดชัดชัดมากนะไพ่ขึ้นมาแบบชัดมาก เขารู้สึกว่าเขาเองอ่ะ เขา หวงคุณนะเขาแบบเขาหึงคุณเขาหวงคุณเขา แอบสงสัยเหมือนกันว่าตกลงแล้วแบบเฮ้ยเราเป็นอะไรกันทำไมอยู่ๆถึงรู้สึกแบบกับคนคนนี้ได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขามี passion กับคุณน่ะเขาอยากให้คุณแบบ เขาอยากเปิดตัวกับคุณเขาอยากให้คุณให้คนในที่เขาเคารพให้คนที่เขารักอ่ะรู้ว่า หรือคนในครอบครัวเขาอ่ะเหมือนเขาอยากให้รู้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณน่ะเขาอยากให้คนแบบที่อยู่ในชีวิตเขานะ รู้ว่าคุณคือคนที่เขาแบบ รู้สึกดีด้วยอ่ะ มันเป็น feeling ของคนที่ อยากเปิดตัวรู้สึกอึดอัดแหละอยากเปิดตัวแล้วก็ อยากให้ใครๆรู้ว่าเราสองคนคุยกันนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ลง detail เรื่องความสัมพันธ์อะเหมือนเขาอยากจะป่าวประกาศอยากจะบอกให้คนอื่นรู้อะค่ะว่าคุณกับเขาเป็นอะไรกัน คุณกับเขาคุยกันอยู่นะในลักษณะนี้คุณกับเขาคบหากันอยู่นะในลักษณะนี้คุณกับเขาไปถึงขั้นนี้ขั้นนี้กันแล้วนะคุณกับเขาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเป็น step ประมาณเนี้ยเหมือนมันเป็น feel ของคนที่แบบว่าอยากควบคุมความสัมพันธ์เนี้ยด้วยตัวเอง ทีเนี้ยคุณกับเขาอยู่ในสถานะไหนกันนะทำไม ขอดูหน่อยว่าอยู่ในสถานะไหนกันทำไมมันดูแบบ มันดู <laughs> ทำไมมันดูแบบลง detail เรื่องนี้เยอะจังเลยอะ ทำไมเขาอยากแบบอยากป่าวประกาศขนาดนี้อะ คุณกับเขาอยู่ในสถานะไหนกันคะสงสัยจังขออนุญาตเปิดไพ่ถามเลยแล้วกันเนาะ Oops บางคนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้ว อย่างนี้นี่เอง อ้าว เห็นไหมหลายๆคนน่ะมี passion ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ต่อกันอยู่ ด้วยแบบแรงปรารถนาแบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณกับเขานะ ลึกๆแล้วเขาหวงคุณแหละเขาหวงคุณเขาหึงคุณแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาบางผู้บางคนเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ลับๆที่เปิดเผยไม่ได้อาจจะลับฝั่งคุณหรือว่าลับฝั่งเขาก็ได้มันเป็นความสัมพันธ์ลับๆที่มันเปิดเผยไม่ได้นะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะเหมือนตัวคุณเองอยากจะควบคุมตัวเขาเองอยากจะควบคุม control ไว้ไม่ให้แบบยังไม่ได้ ไม่เปิดตัวให้ใครแต่ก็ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณไม่อยากเปิดตัวให้ใครรู้ตอนนี้แต่แล้วก็ ยังไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณด้วยเพราะว่ากลัวแบบคนใกล้ตัวเขาอะค่ะจะเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ยอยากจะครอบครองคุณอยากจะแบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาทะเลาะกันหรือณตอนนี้มีปัญหากันน่ะ เขาอยากจะเคลียร์นะคะอยากจะเคลียร์ใจ อยากจะเคลียร์ใจอยากจะแบบว่า อยากจะทำอะไรบางอย่าง ให้คุณได้เห็นเพราะว่า energy ของคุณบางผู้บางคนเหมือนแบบเหมือนห่างจากเขาไปแล้วอะเหมือนทิ้งเขาไปแล้วหรือแบบเหมือนหมดรักเขาไปแล้วอะบางคนอะคุณอะเหมือนคุณหมดรักเขาไปแล้วหรือว่าคุณแบบ action ให้แบบคนอื่นๆเห็นว่าคุณโสดนะคุณไม่มีใครนะแบบนี้ก็ได้มันเลยเป็น feel ที่ทำให้เขากลับมาแบบเฮ้ย ไม่ได้ละคนคนนี้เป็นของฉันคนคนนี้ ฉันคุยอยู่คนคนนี้ไอ้นี้อยู่อันนั้นอยู่ก็เลยแบบไม่อยากให้คนแบบใกล้ตัวเขาแบบยุ่งวุ่นวายกับคุณแบบนี้ก็ได้ เหมือนคุณกำลังจะแสดงสถานะตัวเองว่าคุณกำลังจะโสดหรือว่าคุณแบบโสดมากๆหรือแบบ เปิดใจแล้วนะ ใครจะเข้ามาก็ได้นะมันเลยทำให้ energy ของเขาอะ มันอยู่ในลักษณะของคนที่ ต้องการคุณ มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความลับเปิดเผยไม่ได้ นะคะด้วยเหตุที่หนึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานโบไม่ได้รู้สึกว่าในเนี้ยใครมีเจ้าของของตัวเองนะ ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ แต่โบรู้สึกว่า คุณทั้งคู่เป็นเจ้าของของกันและกันแบบที่รู้กันแค่สองคนหรืออีกกรณีหนึ่งแอบคบแอบคุยกันแล้วรู้กันอยู่แค่สองคนไม่มีใครรู้ นะคะหรือบางผู้บางคน ภายนอกคนอื่นเขาก็เห็นว่าแบบ ไม่ถูกกันอย่างงู้นอย่างนี้เอ้ยฉันไม่เอาหรอกคนนี้ฉันไม่เอาหรอกคนนั้นหูมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้แต่เบื้องหลังคุณดีลกันอยู่ค่ะ คุณดีลกันอยู่ค่ะ แบบนี้ก็ได้ นะคะประมาณนี้ทีนี้เขาจะ take action อะไรไหมคะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหน <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้นะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะคอมเมนต์มาบอกหน่อยมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะเดี๋ยวโบจะไปนั่งอ่านนะ ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าเขาจะ take action อะไรไหมคะ ไพ่ควีนถือดาบ จริงแหละบางผู้บางคนน่ะโบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ เขาอ่ะอาจจะไปพูดแบบอีกอย่างนึงกับคนอื่นในเชิงที่แบบว่าอาจจะพูดดักคอดักหน้าดักหลังอุ๊ยไม่เอาหรอกคนเนี้ยไม่เอามาเป็นแฟนหรอกหรือว่า ไม่ใช่หรอกอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนคุณไม่ใช่คนแบบในสเปคหรืออะไรใดๆ คุณตามง้อเขาคุณตามตื้อเขา เดี๋ยวคุณก็กลับมาเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวก็กลับมาคือแบบสิ่งที่เขาสื่อสารไปมันออกแนวที่แบบว่า เป็น action เชิงที่แบบว่าเขากันท่าไม่ให้คนอื่นแบบเข้าหาคุณด้วยอะค่ะนะ แล้วก็ถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไรไหมแน่นอนค่ะ เหมือนมันเป็นอะไรที่ เหมือนเขาจะพูดเหมือนจะเป็นการสื่อสารก่อนเป็นการพูดเป็นการบอกให้เป็นการขอร้องให้คุณแบบกลับมาทำงานในความสัมพันธ์เพราะว่าจากไพ่อะอย่างที่โบบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนคุณแบบเหมือนเขาขอโทษขอโอกาสของ้อหรืออธิบายอะไรใดๆแต่ว่าคุณไม่ฟังเหมือนคุณแบบนิ่งเฉยไม่ได้สนใจเขาแล้วก็ความรู้สึกคุณมันไม่เหมือนเดิมแล้วกับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ชอบเขาเหมือนเดิมแล้วนะเคยชอบมากๆแล้วก็เคยทำงานในความสัมพันธ์หนักมากๆแล้วก็ตอนเนี้ยก็ไม่ชอบแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยเป็นโหมดที่แบบว่าคุณนิ่งไปแล้วเหมือนเขาอะเข้ามา มันเขากลับมาเหมือน move on เป็นวงกลมเหมือนทรงเขาจะ move on แล้วแต่ว่า move on ไม่ได้นะคะมันยังติดพันธนาการอะไรบางอย่างอยู่นะคะเหมือนมันจะมีการกลับมาคุยกันเคลียร์กันเพื่อที่จะให้กลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนตัวเขาจะมาพูดมาสารภาพอะค่ะมาบอกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณว่ามันเป็นอะไรแบบไหนใดๆยังไงนะคะเพราะ energy คุณมันเป็นแบบนี้ดอกไม้นี้เห็นไหมดอกไม้สีขาวเหมือนกันเลยเห็นไหม ดอกไม้สีขาวเหมือนกันเลยเขาจะกลับมาหาคุณด้วยความอบอ้อมอารีเขาจะกลับมาพูดมาคุยกับคุณด้วยความที่เป็น energy ที่แบบว่าอ่อนโยนมากกว่าเดิมมันเขาจะอ่อนโยนต่อคุณมากกว่าเดิมถ้าก่อนหน้านี้เขาแข็งกระด้างหรือเขาแบบพยายามแบบทำให้คุณรู้สึกว่า อยู่ในความสัมพันธ์แล้วเหมือนมันโดดเดี่ยวเหลือเกินหรือแอบชอบแอบคุยกับคุณแล้วมันคุณไม่มี action อะไรกลับมาเหมือนมันโดดเดี่ยวเหลือเกินเหมือนมันแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเนี่ยอย่างที่โบบอกว่ามันจะมีการแบบอ่อนเข้าหาคุณมีความอ่อนโยนกลับเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์กับคุณนะคะนะอันนี้คือ take action ในนี้มันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในส่วนนี้ด้วยนะคะถ้าอยากได้หัวข้ออะไรประมาณไหนก็ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็ในส่วนนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย